หารตกกะโหลกที่ใช่ไหม
อืม
เพราะอภิสิทธิ์เนี่ยเธอต้องเข้าใจ อภิสิทธิ์เนี่ยนะ ลงหนังสือพิมพ์เป็นนายกนะ
ครับ
แต่ในพรรคในทหารเนี่ยมันเล็กที่สุดนะ
อืม
มันรับคำสั่งอย่างเดียว
ฮะ
มันสั่งใครไม่เป็น
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ ฉันบอกตรงๆว่านะฉันไม่ได้เข้าข้างใครนะเขาไม่ได้สั่ง
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นยังไงก็ไม่ผิด
ฮะ
ทีนี้มันมีไอ้พวกหัวหมอบางคนนะ
ฮะ
เสื้อแดงบางคนหัวหมอนี่รู้สึกจะเป็นทักษิณมันหัวหมอเนี่ย
ฮะ
ไปจ้างโรเบิร์ตอัมสเตอร์ดัมนะ
อ๋อฮะ
เนี่ยเขาบอกว่าจ้าง100 ล้าน
ฮะ
ไม่รู้100 ล้านดอลลาร์100 ล้านบาทหรือ100 ล้านกีบฉันก็ไม่ถามว่าวันนี้
ฮะ
แต่100 ล้านกีบก็ไม่เท่าไหร่หรอก
ฮะ
ทีนี้ ไปจ้างอัมสเตอร์ดัม
ครับ
แล้วก็บอกว่าจะขึ้นศาลอาญาระหว่างประเทศไง
อืม
ทีนี้พวกเสื้อแดงมันก็บอกว่า ไปขึ้นศาลอาญาเพราะว่าศาลอาญาเนี่ย
ฮะ
มันซื่อตรงยุติธรรมกว่าศาลของประเทศไทย
ครับ
ใช่ไหม ทีนี้มันไม่รู้หรอกว่าขึ้นไม่ได้หรอก
ทำไมอะฮะคุณป้า
ยังไงก็ขึ้นไม่ได้
ทำไม
เธอรู้ไหมว่าศาลอาญาระหว่างประเทศ
ฮะ
International Criminal Court นะ
ครับ
ถึงฉันจะเรียนมาน้อยแต่ฉันก็พอรู้ภาษาอังกฤษสองคำนะ
อืม ฮะฮะฮะ
เป็นศาลอาญาระหว่างประเทศเนี่ยนะ เขาไม่มีการยกเว้น
อืม
ให้กับประมุขของประเทศ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ
ฮะ
ตรงนี้ เราไปให้สัตยาบันไม่ได้เด็ดขาด
อ้าว แล้วมันก็ดีแล้วนี่ครับที่ว่ามันจะมีศาลยุติธรรมโลกศาลอาญาโลกที่จะจัดการ
มั น ให้สัตยาบันไม่ได้ถ้าให้แล้วนะ
ฮะ
รัฐบาลล้มทันที
ทำไมฮะ
เพราะว่ามันขัดรัฐธรรมนูญมาตรา 8พระมหากษัตริย์เป็นที่เคารพสักการะ
อ๋อ ฮะ
ผู้ใดจะละเมิดไม่ได้นะ
อืม
ทีนี้การให้สัตยาบันคือว่า กษัตริย์ก็โดนได้เหมือนกันนะใช่ไหมเขาไม่ยกเว้นให้นะ
<laughs> ฮะฮะ แสดงว่าคุณป้ากับคุณลุงนี่กลัวศาลเดียวคือศาลโลกว่างั้นเถอะ
ฉันไม่ได้กลัวแต่ถ้าหากว่าจะไปกลัวทำไมในเมื่อเราไม่ได้ให้สัตยาบันถ้าใครจะให้จะก็ล้มมันก่อนที่
อ๋อ
จะไปยากอะไร
ก็เหมือนคุณยิ่งลักษณ์ใช่ไหมฮะ
ก็ล้มมันก่อนนะแล้วเธอไม่ต้องกลัวมันไม่กล้าแม้แต่คิด
ฮะ
ขนาดแก้รัฐธรรมนูญนะ
ฮะ
เอาสวทั้งหมดมาจากเลือกตั้ง
ครับ
ลุงไม่เซ็นทุกอย่างจะทำไม
อืม
ใช่ไหม
ฮะ
กฎหมายทุกอย่างลุงไม่เซ็นทุกอย่างแกทำไม
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าลุงแกเฉยๆแกไม่เซ็นแล้วก็จบสิ
ครับ
รัฐบาลมันจะกล้า
อืม
มันจะกล้ามาหือกล้ามาลงมติ2 ใน 3ใครมันจะกล้า
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะ ท่านถึงบอก กับทหารทุกคนเลยเวลาจะไปจัดการปราบเสื้อแดงหรือแม้แต่จะยึดอำนาจนะ
ครับ อืม
ท่านสั่งคำเดียวว่าลุงสมชายบอกให้ทำมันทำกันหมดเลย
อ๋อ ฮะ
ไม่มีใครถาม ขนาดตอนนั้นทักษิณก็รู้นะ
ครับ
ทักษิณนี่มันฉลาดทุกเรื่องยกเว้นอยู่เรื่องเดียวที่มันโง่นะ
เรื่องอะไรฮะ
มันไม่รู้มันสู้อยู่กับใคร
อ๋อ
ตอนแรกไอ้ทักษิณจุ๊จุ๊จุ๊อย่าไปบอกแม่เดี๋ยวทักษิณได้ยินเสียแผน
<laughs> ครับ ฮะ
ทักษิณมันคิดว่ามันสู้อยู่กับเปรมไง
อ๋อฮะ
มันจะไปจับเปรม
ครับ
ส่งคนไปจับเปรม
อืม
ทีนี้เนี่ย มันก็คิดว่ามันนัดไปบอกอีก มันนัดไปบอกว่า ถ้าไม่อยากให้อยู่แค่กระซิบข้างหูจำได้ไหม
<laughs> ใช่ใช่ใช่ผมจำได้อะ
มันบอกว่าท่านสมชายไม่อยากให้อยู่แค่กระซิบข้างหู
ฮะ
ทักษิณเอ้ย กูเอ้ยไม่ใช่ ป้าอยากจะบอกให้เธอรู้นะ
ฮะ
ลุงเขาเกลียดเธอมากๆเลยจะฆ่าเธอทิ้งด้วยซ้ำไป
ครับ
กระซิบบ้ามันจะกระทืบเอาแหละ
<laughs>
ลุงเขาอยากจะกระทืบเธอนะเขาไม่อยากกระซิบหรอก
ครับ
เพราะฉะนั้นเธอรู้ตัวด้วยนะว่าเขาเกลียดเธอมากๆแล้วจะตอนมาบอกกระซิบข้างหูก็จะลาออก
อืม ก็คือตอนที่กระซิบข้างหูเนี่ยมันมีตอนไหนไหมฮะที่กระซิบข้างหู
ไม่ได้กระซิบหรอกคือตอนนั้น ทักษิณแกบอกว่ากระซิบข้างหูนะ
ฮะ
ทีนี้ก็ไม่กระซิบไงเราให้เปรมไงทุกคนรู้ว่าเปรมิกาเนี่ยเป็นตัวแทนลุงสมชาย
อ๋อ ครับ
เปรมิกาเดินสายนะวันนั้นก็แต่งชุดทหารบกอีกวันแต่งชุดทหารเรือ
ฮะ อืม
อีกวันแต่งชุดทหารอากาศคือเปรมเนี่ยไม่ใช่มีเพศเดียวไม่ใช่นะ
ฮะ
ไม่ใช่เป็นทหารบกอย่างเดียวเป็นเรืออากาศเป็นครึ่งน้ำครึ่งบกเลยนะ
เป็นทั้งน้ำครึ่งบกด้วย
เป็นทุกอย่างเลย
ทั้งอากาศทั้งบกทั้งน้ำ
มันเป็นกลางวันเป็นผู้ชายก็คือเป็นผู้หญิง เป็นทุกอย่างเลยนะ
<laughs> ฮะ
ใส่ชุดสีเหล่าทัพนี่นะ
อืม
เป็นปลุกระดมไงทุกคนก็รู้ว่าอันนี้ลุงสมชายไฟเขียวให้ยึดอำนาจเลย
ฮะ อืม
นะ
ฮะ
ทีนี้ทักษิณก็ไม่รู้ มันก็คิดว่าเป็นผู้มีบารมีใช่ไหมใช้คำว่าเป็นผู้มีบารมีและธรรมนูญ
ครับ ครับ
ทีนี้ พอเลือกตั้งปุ๊บเนี่ยนะ
ฮะ
ปรากฏว่า มันวันนั้นเลือกตั้งแล้วมันโดนยกเลิกไง
อืม
ทีนี้ลุงสมชายก็เรียกไปเลย
ฮะ
บอกว่าทักษิณ มึงออกไปซะ
ฮะ
ทักษิณก็ชี้ที่ตัวบอกข้าพเจ้าเหรอ ลุงชายก็มึงนั่นแหละไม่ได้หมายถึงใครหรอกมึงออกไปซะ
<laughs> ฮะ ฮะ
ออกจากห้องเลยครับหรือพยาค่าทักษิณถามนะ
ครับ อ่า
ออกจากห้องหรือพยาค่าผมไม่ออกจากห้อง ออกจากประเทศนี้ออกจากนายกรัฐมนตรีกูเกลียดมึงรู้ไหม
<laughs> ครับ
พูดชัดเลยนะ
ฮะ
ทักษิณเดินออกมาน้ำตาตกใน
อืม
แล้วก็บอกว่าจะไม่รับตำแหน่งอีกแล้วไง
อืม
ใช่ไหม
ฮะ
แล้วตอนหลังมันดันขับรับอีกไง
อ๋อ
ขับรับอีกตอนที่พอยึดอำนาจฉันก็เลยโทรไปบอกมันผ่านธุรกิจ
ฮะ
บอกว่าทักษิณเอ้ย แล้วก็ปรึกษากันลุงเอางี้แล้วกันนะ
ฮะ
ไปเล่นไม้แข็งกับมันไม่ได้เพราะทักษิณหัวแข็งนะ
ครับ
แล้วก็โทรศัพท์ของสุรเกียรตินั่นแหละโทรไปที่โรงแรมสหประชาชาตินิวยอร์ก
ฮะ ฮะ ฮะ
บอกทักษิณเอ้ย ป้าขอร้องนะลุงขอร้องนะ
ครับ
เองอ่ะ อยู่เมืองนอกไปสัก 2-3 เดือน
อืม
เดี๋ยวป้ากับลุงเคลียร์ให้เองแล้วก็กลับมาได้
ก็คือ
หลอกมันไปไงแล้วมันเชื่อ
อ๋อฮะ ก็คือสรุปแล้วเนี่ยก็คือเลยเป็นสาเหตุที่ว่าใครที่ออกมาสนับสนุนทักษิณเนี่ยก็เท่ากับว่าเป็นปฏิปักษ์กับคุณป้าเพราะคุณป้าเกลียดทักษิณอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
โอ้ใช่เธอสุดได้ดีมากเลย
ฮะ
คือเรามีศัตรู มันจะเป็นยังไงก็แล้วแต่นะแต่หมอดูอีทีที่พม่านะ
ครับ
หมอดูเขมรหมอดูเวียดนามหมอดูทุกประเทศ
ฮะ
หมอดูโหรวาลิน
อืม
เขาบอกชัดเจนว่าทักษิณเนี่ยมันโดนขัดกับลุงสมชาย
อ๋อ
เป็นศัตรูตั้งแต่เกิด
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะมันไปด้วยกันไม่ได้
ครับ
หมอดูเขาบอกอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นนะทักษิณเอ้ย
อืม ฮะ
เองจำไว้เลยนะลุงเกลียดเองมากๆแล้วอยู่ด้วยกันไม่ได้
ฮะ อืม
เสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้
ครับ
ลุงจะเชื่ออย่างนี้
อืม
แต่จะจริงไม่จริงป้าไม่รู้นะแต่ให้รู้ไว้ว่าเขาไม่เอาพวกมึงแล้ว
ครับ <laughs> โอเค
แต่ไม่ได้ยินเลยว่าที่ไอ้สุเทพเทือกสุบรรณมันพูดนะตอนนี้ขออภัยอย่างสูงท่านพระสุเทพ
ครับ ครับ
พระสุเทพเนี่ยนะ
ฮะ
ท่านบอกว่าทักษิณเนี่ยนะ มันก็ ตระกูลชินวัตรจะต้องล้างให้หมด
อืม
นะล้างให้หมดจะต้องเอาติดคุกให้หมด
ฮะ
อันนี้คือ พระราชประสงค์นะ
เป็นพระราชประสงค์เลย
ก็อยากจะเตือนเพราะฉะนั้นนะพวกเสื้อแดงทั้งหลายแหล่นะ
ฮะ
อย่าได้หวังว่าจะมีการประนีประนอมนะ
อืม
ดูจากตั้งคณะรัฐมนตรีที่ประยุทธ์ตั้งก็คงจะเห็น
ฮะ
นะที่ฉันบอกว่า มันเหมือนรัฐบาลหอยเต็มตัว
อืม
หอยเต็มตัวคือว่ามันมีทั้งเปลือกทั้งหอย
ครับ
รวมกันอยู่
ฮะ
รัฐบาลทานินรัฐบาลหอยใช่ไหม
ฮะ
ไม่มีเปลือก
ครับ
คือประเภทว่าขวาสุดขั้วเลย
อืม
แต่ไม่มีทหาร
ครับ
งานนี้ทหารมาอันดับแรก
มาพรึบ
บูรพาพยัคฆ์ทมิฬอีแลม
ฮะ
ผบ.ทบ.
ครับ
อดีตหัวหน้าประวิต
อ่า ฮะ
รที่เป็นเจ้าพ่อนะ
อืม
ของฐานเสือราชินีพยัคฆ์ทมิฬอีแลมนะ
ฮะ
ทั้งดาวพงใครต่อใครมากันหมดมากันเพียบนะคุมกำลังทั้งหมด
ฮะ
คุม กระทรวงกลาโหมกระทรวงมหาดไทยกระทรวงคมนาคมกระทรวงใหญ่นะ
ฮะ
แม้แต่นี่กระทรวงศึกษาธิการ
อืม
ทหารก็คุมนะ
ฮะ
คุมหมดเลยเนี่ย
ฮะ
เหมือนตามช่วยเลย
อ๋อ
เหมือนรัฐบาลตามช่วย
ฮะ
เสร็จแล้วก็มีโปะคนของเจ้าส่วนหนึ่งเข้าไป
ครับ
เพราะนั่นเป็นรัฐบาลหอยเต็มตัว
อืม
ดูตรงนี้แล้วก็พอจะเห็นแล้วว่า คนเสื้อแดงทั้งหลายแหล่ให้สำนึกเลยว่า
ฮะ
เรา เดินหน้าเต็มตัว
ครับ
เข้าเกียร์ห้าติดเทอร์โบแล้ว
ไม่มีถอย
ไม่มีถอยมีแต่เดินไปข้างหน้า
โอเคคุณป้าเดี๋ยวเอาอย่างนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะฮะ แล้วเดี๋ยวกลับเข้ามาสู่รายการเถียงแทนเจ้าในช่วงต่อไปนะครับ
เถียงแทนเจ้า
วันที่คณะราษฎรเข้ามาเปลี่ยนการปกครองเป็นประชาธิปไตยก่อร่างสร้างกันขึ้นมาแทบตายสุดท้ายโดนแย่งชิง รัฐประหารเป็นสิบสิบครั้งประชาธิปไตยห่างไปทุกทีสิทธิปวงชนโดนย่ำยี เพื่อความมั่นคงของใคร แล้ววันนี้ พวกคุณก็กลับมา ปล้นอำนาจประชาด้วยรถถังกระบอกปืน ล้มประชาธิปไตยใช้อำนาจเผด็จการมุ่งแต่ทำรัฐประหารอ้างองค์ราชา ไม่เคยมีความซื่อตรงไม่ยึดมั่นในกฎเกณฑ์กติกา หยุดการกระทำเสียดีกว่าถ้าจะคืนความสุขก็จงออกไปเสียที คนที่เขาไม่ยอมจำนน พร้อมสู้ทนเสี่ยงอันตรายประชาธิปไตยไม่แพ้พ่ายสักวันจะโค่นเผด็จการ ประเทศนี้เป็นของทุกคน ไม่ใช่ของกลุ่มคนบางคน อำนาจต้องเป็นของปวงชน เป็นคนที่เลือกผู้แทนเลิกข่มเหงสิทธิเสรีได้ไหม คืนประชาธิปไตยให้ประชาชนสักที ล้มประชาธิปไตยใช้อำนาจเผด็จการมุ่งแต่ทำรัฐประหารอ้างองค์ราชา ไม่เคยมีความซื่อตรงไม่ยึดมั่นในกฎเกณฑ์กติกา หยุดการกระทำเสียดีกว่าถ้าจะคืนความสุขก็จงออกไปเสียที ล้มประชาธิปไตยใช้อำนาจเผด็จการมุ่งแต่ทำรัฐประหารอ้างองค์ราชา ไม่เคยมีความซื่อตรงไม่ยึดมั่นในกฎเกณฑ์กติกา หยุดการกระทำเสียดีกว่าถ้าจะคืนความสุขก็จงออกไปเสียที เมืองไทยจะดีอย่างยั่งยืนถ้าจะคืนความสุขต้องคืนประชาธิปไตย
เถียงแทนเจ้า
ครับก็กลับเข้ามาสู่รายการเถียงแทนเจ้าในช่วงสุดท้ายนะฮะ เมื่อสักครู่นี้เนี่ยผมเห็นคุณป้าพูดถึงคุณเปรมด้วยทีนี้มันมีข่าวซุบซิบซุบซิบกันนะฮะที่ประชาชนเขาซุบซิบเขาบอกว่าคุณเปรมเนี่ยเป็นกิ๊กกับคุณป้าจริงหรือเปล่า
โอ้ยอันนี้นะ ฉันขอยืนยันนั่งยันนอนยันหกเมตีลกายันนะ
ฮะ
ฉันกับคุณเปมิกาเนี่ย
ฮะ
ไม่มีอะไรกันเลยแม้แต่นิดเดียว
อืม
แม้แต่ครึ่งนิ้ว
ทำไมฮะ
ไม่มีก็เป็นเขาไม่มีอยู่แล้วอ่ะ
ฮะ อ๋อ
ฉันจะไปมีอารมณ์ยังไงเขาไม่มีอะไรเลย
ฮะ
นะพูดแค่นี้พอจะรู้นะ
อืม
อย่าไปลึกลงในรายละเอียดเดี๋ยวกปบเขาจะเซ็นเซอร์เอานะ
อ๋อครับผม
มันเป็นของลับเป็นความลับทางราชการ
อ๋อฮะ
นะเธอคงจะรู้นะฉันไม่อยากพูดต่อ
ครับทีนี้ผมอยากจะให้คุณป้าลองเล่าเรื่องพื้นเพของพลเอกเปรมนิดหนึ่งว่าเขาเป็นพื้นเพมายังไงอะไรยังไงฮะ
ฉันไม่สนใจ เป็นเนี่ยแก่กว่าฉัน12 รอบ
ครับ
แกเกิด 2463 แก่กว่าลุงสมชายเนี่ย7
ฮะ
ปี
อืม
สมชายแก่กว่าฉัน5 ปีนะ
ฮะ
เปรมเนี่ยมันโคตรแก่เลย
ฮะ
ตอนนี้นับไปนับมามัน90เท่าไหร่แล้วเนี่ย
อืม
94แล้วนะ
ฮะ
แต่มันยังดูฟิตดูดีนะ
ครับ
สงสัยได้ฮอร์โมนจากผู้ชายเยอะ
<laughs> ฮะ
เปรมก็เป็นทหารอาชีพเป็นแม่ทัพรับผิดชอบที่อีสาน
ครับ อืม
นะเขาก็เด่นเรื่องการเมืองการทหารนั่นแหละ
ฮะ
คือพูดง่ายๆมันเป็นตัวเล่
ครับ
นะมันหลอกคนมานี่เก่ง
อืม
นะก็เป็นอย่างนี้
ฮะทีนี้เขาก็มีข่าวซุบซิบเขาบอกว่าพลเอกเปรมเนี่ยเป็นพวกแบบมีนิสัยรักร่วมเพศคือเรียกว่าง่ายๆอ่ะเป็นเกย์เลยใช่ไหมคุณป้า
มันจะว่าอย่างนั้นก็ไม่ใช่นะ คือพลเอกเปรมเนี่ยแกเป็นคนเรียบร้อย
ฮะ
นะเป็นคนเรียบร้อยสุภาพเรียบร้อยพูดเบาๆนะ
ฮะ
ก็เลยลือกันไปว่าแกเป็นเกย์ควีน
อืม
แบบรัชกาลที่6อะไร
ฮะ
ชอบตุ๊กตุ๊กติ๊งติ๊งชอบผู้ชาย
ฮะ
พอเห็นหนุ่มๆหน้าตาดีสาดหมดจดทั้งขาวทั้งล่ำ
ฮะ อืม
มันทำให้แกมีชีวิตชีวา
อ๋อ
อดไม่ได้ต้องเอามือเข้าไปลูบ
คือประเภทพวกหมกมุ่นหรือเปล่าคุณป้า
มัน